ก็ทุกวันนี้ผมยังงงอยู่เลย ก็คือละครเวทีก็คือมีคุณหมอที่เขาเป็นหมอปลอมอยู่ แล้วเราก็เป็นหมอที่ไปเล่นเป็นคนไข้อีกทีหนึ่งเราก็งงเหมือนกัน อย่างเป็นหมอที่ต้องมาเล่นเป็นนักเรียนอีกทีหนึ่ง
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อะยังไงคะวันนี้
ครับผมวันนี้วันดีปีใหม่ไม่ใช่ <laughs> วันนี้ผมอยู่กับงานบวงสรวงครับผมพี่วันมาสอนครับผม The Tutor ครับก็ดูแล้วก็อย่าลืมฝากติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่วันมาสอนด้วยนะครับเย้เห็นไหมขายของก่อนเลยตั้งแต่ต้น
เออคุณเป็นพี่วันเหรอคะ
ไม่ใช่ครับผมพี่วันคือพี่หญิงครับผมจริงๆเมื่อกี้คุยกันอยู่หลัง
อ๋อไม่ใช่
backdrop ว่าใครจะเป็นพี่วันดีนะเอ๊ะ
เออ
<laughs> พูดได้ถึงขนาดไหนนะครับอ๋อ
เออ
เขาบอกว่า character เดี๋ยวให้ไปพูดในงานกาล่าครับผมก็วันนี้ก็เลยให้พูดเขาบีบมาว่า <laughs> พูดบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานครับผมเพราะว่าถ่ายกับพี่ออสมาสองสามเรื่องแล้วจะเป็นแบบ comedy ล้วนไม่เคยถ่ายแบบ horror แบบน่ากลัวน่ากลัวจริงจังมาก่อนเพราะส่วนใหญ่จะแบบแฝง
เออ
comedy ตลอดครับผม
เออครั้งนี้เจอพี่ออนครั้งที่สาม หรือสี่
สามสามนะ
ที่สามแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่สามเพราะว่าหนังแล้วก็ซีรีส์อีกสองเรื่อง
โห เออ
ใช
นัก่แสดงคู่บุญเหรอคะ
<laughs> ผู้กำกับผู้
ผู้กำกับคู่บุญกับนักแสดงคู่บุญกัน
เจอพี่ออสบ่อยแล้วใช่ครับผม
เออเป็นไงคาดหวังยังไงเพราะก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นแบบแนว romantic comedy ซะส่วนใหญ่
ใช่ก็ก็ยังไม่เคยเจอแบบพี่แต่พี่ออสเขาแบบค่อนข้างจะฟรีสไตล์อยู่แล้วครับผมแบบว่าขายงานได้เรื่อยๆตลอดจะไม่ได้เป็นแบบ
อ่า
fix ขนาดนั้นครับผม
อืม
ก็ดูจากที่อ่า fitting ไปก็แบบว่า chill
อืม
chill
อืม
แต่อันไหนไม่ได้ก็คือยังไม่ให้ผ่านจริงๆ
อ่า
ครับผม
เห็นมีนบอกว่าเมื่อกี้เขาต้องไปใส่ชุดมัธยม
ใช
คุณเป็นหนึ่งในนั้นไหมคะ
่ เหมือนกันครับผม
เราคือเป็นแก๊งเพื่อนอย่างนี้
อ่าผมจะเป็นรุ่นพี่ครับผมเอ้ย
อ๋อ ยังไงกับชุดมัธยมผ่านมากี่ปีแล้วคะ
ปีอยากบอกว่าปีปีหกเจ็ดอะทั้งปีตั้งแต่ต้นปีมกราจนถึงตอนเนี้ยใส่ชุดมัธยมมาเรื่องนี้เรื่องที่สี่แล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ใส่ชุดนักเรียนมาตลอดเลย
ตายแล้วทำไมอ่ะ
<laughs> เรายังเรายังยังอยู่ในวัยนักเรียนอยู่เรื่อยๆแค่ขยับจากล่าสุดไปสิบเจ็ดตอนนี้เป็นสิบแปดแทน
อ่า
อายุสิบแปด
เออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ยัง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 เป็นนักเรียนอยู่ยังเรียนไม่จบสักที
ยังคงเป็นนักเรียนอยู่ เออ ตอนเอาตอนที่พี่เราบอกว่าอ่ะเป็นเด็กมัธยมอีกครั้งอย่างเงี้ยเป็นยังไงตอนนั้นเป็นไงบ้าง
<laughs> ถึง ก็ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้นครับผมก็ใกล้ๆครับแค่แค่ปีที่แล้วเองเอ้ย
ปีเลย
<laughs> ปีที่แล้วเมื่อกี่ปีแล้วนะจนจบเฉพาะทางกันนะตอนนี้
เออ
<laughs> ครับผม
เป็นยังไงมันรักษา energy ยังไงให้เราเป็นแบบน้องมัธยมอายุสิบแปดทั้งที่ตอนนี้เรา
ก็ ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยนี้อ๋อไม่ใช่
อ่า
<laughs> ด้วยด้วยมือตัวเองสมัยนี้เอ้ย
อ่า
ก็ก็ประมาณนั้นครับผมก็ทำก็ทำตัวเองมาตลอดทุกอัน
อืม อ่า
<laughs> เขาถาม energy นะแต่เราไปโยงไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ขาย energy นะแต่เราเออไอ้จะขายคลินิกเลยคะหรือว่า
ขายจะกำลังจะโยงเข้าคลินิกตัวเองต่อ
อ๋อ
ซอนคลินิกตึกมหานครชั้นสามนะครับสักพักก็จะมาเก็บค่าโฆษณาผมเย่
เนี่ยแหละเดี๋ยวเก็บเลยเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องเก็บเลย
ไม่ตัดออกเลยนะตัดออกอากาศนะอันนี้
ไม่ตัดออก เดี๋ยวเก็บเลยจะได้เก็บเร็ว
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์ใช่ไหม โอเค
ๆเออยังไงยังไงมัน energy มันยังไง แต่ว่าความ energy คุณก็แบบว่านี่อยู่แล้วปะ
อ๋อเป็นสายดีดๆใช่ไหมครับผม
เออ
กก็ก็ประมาณนั้นอยู่แล้วแต่แต่พอเรื่องนี้คือเขาบอกให้กดลงอีกไม่เอา
อะไรอย่างเงี้ย
alert มาก <laughs> พี่พี่ออนบอกอยู่ไม่เอา
เอาเหรอ
alert มากนะก็ขอแบบพี่ขอแบบจริงจังจริงจัง
อ่า
นิสัยบีบมาเลยว่าขอนิสัยรวย
อุ้ย
เอ้ยอ่ะ spoil แล้วเปล่าวะ
เออ
เอ้ย
ยังไง
เขาบอกแล้วว่าขอนิสัยรวยครับผมเราก็จะเป็นนิสัยรวยๆให้ครับ
อ๋อนิสัยรวย เออมันต้องเป็นยังไงอะนิสัยรวยอ่ะเออมันต้องยังไงอ่ะ
เออก็งงเหมือนกันเนาะคำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยครับนิสัยรวย
อืม
<laughs> เปย์กัน
ไปอ๋อ
<laughs> ตอนนี้คนนี้เขา cashless แล้วเดี๋ยวขอเป็นสแกนแทนนะครับผม
เออ อ่ามันต้องไปดูอะไร inspire ไหมกับการแบบนิสัยรวยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จากบัตรเครดิตที่มีตอนนี้
อ่า
หมายถึงหนี้เอ้ย <laughs> ไม่ต้องบีบอะไรมากครับผมก็ชิวๆครับผม
เออ เพราะเราเป็นคนรวยคนหนึ่งอยู่แล้ว
เป็นคนรวยคนหนึ่งอยู่แล้วจะเอาดาวเคราะห์กี่อันก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวเราจองให้เอ้ย
เออ
ดาวเทียมที่กำลังจะตกลงมาอันนี้อ๋อพี่วันนี่คือเราซื้อสถาบันเขาไปเรียบร้อยแล้ว
เออเออ เออเอาละลบหลู่แล้วหนึ่ง
<laughs> พี่วันก็จะมาหักคอผมแล้วตอนนี้
เออไอ้อย่างอย่างอย่างที่เราบอกว่าเล่นแต่มัธยมมัธยมหรอมีคนเข้าใจผิดไหมคิดว่าเราเป็นเด็กจริงๆอะไม่รู้ว่าเราเป็นคือคุณหมอในชีวิตจริง
<laughs> ครับ จริงครับผม
หรอ
จริงก็ทุกวันนี้ผมยังงงอยู่เลยก็คือละครเวทีก็คือมีคุณหมอที่เขาเป็นหมอปลอมอยู่แล้วเราก็เป็นหมอที่ไปเล่นเป็นคนไข้อีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
เอ๊ะเราก็งงเหมือนกันอย่างเป็นหมอที่ต้องมาเล่นเป็นนักเรียนอีกทีหนึ่งเอ๊ะหรือว่าหมอหมอที่เขาติดโพลอยู่เราก็ไม่ติดโพลในโพลหมอเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหมอครับผม
เออ แรงมาก
เย่ <laughs> จริง
เออเออ
ก็คือทุกคนรวมถึงสื่อด้วยก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นหมอ
เออ
<laughs> ถ้าถ้าไม่เห็นข่าวที่ไปช่วยคนบนเครื่องบินก็จะไม่รู้ว่าเป็นหมอเหมือนกัน
แถลง อ่าต้องการแถลงไขไหมคะว่าคุณคุณคือคุณเออคุณคือคุณหมอคนหนึ่ง
แถลงข่าวแถลงไข ใช่ครับผมเป็นเป็นหมอท่านหนึ่ง <laughs> เป็นคุณหมอท่านหนึ่งที่ยังรักษาคนอยู่
เออ เออ
เพราะจริงๆพี่เอกก็เป็นคนไข้ของคนหนึ่งเหมือนกันเอ้ย
ไอ้ยังไงเป็นคุณหมอรักษาอะไรเผื่ออะไรคนเขาเห็นแล้วสงสัยไง
อ๋อจริงๆคนในวงการบันเทิงครึ่งหนึ่งก็ฝีมือผมนะครับ
อุ้ย อะไรฝีมือคุณ หล่อสวยด้วยหมอก๊ก
<laughs> ฝีมือ ฝีมือเออใช่ฝีมือฉีดผมนะครับ อ๋อที่ผมเปิดคลินิกที่เป็น aesthetic clinic ครับผมแล้วก็จบเฉพาะทาง
อ่า
anti aging มาก็จะมีก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางด้าน anti aging พี่หญิงก็เรียนสถาบันเดียวกับผมเหมือนกันก็เป็นรุ่นน้องครับผมพี่หญิงรุ่นสิบสามผมรุ่นสิบเหมือนกันครับผมผมจบแล้ว
อ่าเออเป็นคุณหมอเนาะ
ครับผม ใช่เป็นคุณหมอแล้ว
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่และยังเป็นต่อแต่ก็เป็นนักแสดงด้วยเอ้ย
เออ
<laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
อยากรู้เวลาเราไปบอกคนอื่นว่าผมเป็นหมอนะครับ react ที่ได้อะมันเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกจริงซึ่งมันใหญ่คือผมมันจะไม่ค่อยบอกเขาจะรู้จากคนรอบข้างก็แบบอ๋อคนนี้คุณหมอนะอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะเอ่อตอนแรกก็อาจจะยังไม่เชื่อแต่พอฟังเรา
หรอหรอ
consult หรือว่าฟังเราฉีดแล้วว่าเห็นเห็นแบบผลงานก็จะอ๋อเออค่อยเชื่อหลังจากที่เราเห็นงานมากกว่าครับผมหรือว่าพอถามอายุก็จะเอ้ยจริงเหรอเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในหมอ
อืม
anti aging เราก็ต้อง anti aging ตัวเองก่อนด้วย
เออ
เขาเขาจะไม่เชื่อเราว่าเราเป็น anti aging จริงๆ
เออ
ไปหาหมอ anti จะอยากเจอหมอแก่ๆป่ะก็ไม่ป่ะเขาอยากเจอหมอเด็กไงจะได้รู้ว่าแบบ
เออ ใช่ไหมเราต้องมีคนการันตีตรงนี้
เออการันตีว่าเรา anti aging ย้อนวัยได้จริง เอ้ย
เออ แล้วสำหรับเราเป็นข้อดีหรือข้อเสียกับการที่แบบบางทีคนไม่รู้อะว่าเออเราคือวัยนี้แล้วนะเราเป็นคุณหมออะไรอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ผม อันนี้ผมว่าเป็นข้อดีสำหรับเฉพาะทางสายนี้ดีกว่าว่าเรา
อ่าการเป็นนักแสดงอืม
anti aging and มันเป็นถึงเป็น anti aging ที่มองเห็นว่าเราย้อนวัยได้จริงๆ
อันอ่า
ก็เราจะเห็นว่าเออเราดูเด็กกว่าวัยจริงๆนะ
อ่า
ดูจากกางเกงนักเรียนที่ใส่ในในเรื่องนี้ได้เฮ้ยวนกลับมาขายของพี่วันมาสอนได้ไหม
เออ เออ
เออ
มันก็เป็นข้อดีเนาะมันก็ทำให้เขารู้ว่าเนี่ยแหละเชื่อถือได้นี่คือคุณหมอที่พิสูจน์มาด้วยตัวเองด้วยฝีมือตัวเองแล้ว
ใช่ แอบกระซิบได้ครับผมว่าใครผ่านมือผมมาบ้าง
เออ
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 เออไหนขอเข็มหน่อย
เอ้ย
หลังบ้านปลูกโบท็อกอยู่เฮ้ย
เออ อย่างเรื่องพี่วันเนี่ยคิดว่าจะได้ลูกค้ากลับไปเพิ่มไหมคะ
เอาเอามามาไม่เป็นไรครับผม ลูกค้าเขามาอยู่แล้วเราเราไม่ได้หาลูกค้าจากกันนี้เขาจะมาก็มาได้ครับผมเจอกันได้ผมว่าส่วนใหญ่ผมจะแบบเป็นเคส
อ๋อ เออ เออแล้ว
private ครับผม
เออ สมมติแบบมีมีนิชคุณต้องการคำปรึกษา
อ๋อปรึกษากันได้ในกองเรื่อยๆครับผมเพราะว่าพี่ส้มก็บอกว่าเอาก๊กเอาเข็มมาให้พี่หน่อยเอ้ย
เอ้ย เอออ่ะตอนนี้นอกจากเรื่องนี้มีอะไรยังไงให้ติดตามบ้าง
อ่าก็สามตุลาคมนี้ครับผมละครเวทีครับผมช่วงนี้ซ้อมละครอยู่ทุกวันเย็นนี้ก็ต้องไปซ้อมต่อเหมือนกันละครเวทีครับผมเรื่องเครื่องบินกระดาษนะครับผมที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครชั้นห้าออดิทอเรียมนะครับผมเราก็จะไปเจอกับพี่แอมเดอะสตาร์ครูเน็ตเดอะสตาร์สิบสองพี่ฟุก
อ่า
เอ เอฟ นะครับผมป๊อปปี้ทีทูวันแล้วก็ผมด้วยครับผมกกเลี้ยงครับผมในละครเวทีการกุศล ดี เอ็ม The Charity เรื่องเครื่องบินกระดาษรายได้หลักหักค่าใช้จ่ายเราจะมอบให้กับศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชเพื่อผู้ป่วยระยะสุดท้ายครับเห็นไหมคล่องมากเพราะว่าเดินสายสื่อมาแล้ว
เก่งมาก ไม่อยากรู้ว่าไปสายละครเวทีได้ด้วยตอนเนี้ยคุณ
อยากบอกว่าสอง เดือนที่ผ่านมากรกฎาสิงหาเล่นละครเวทีเหมือนกันทั้ง สอง เดือนเลย คือเล่นทั้งเดือนเลย
เออ
Immersive Theater ครับผมของ บี ซี เอส Bangkok Crime Story ครับผมเขาจัดทุกปี ปีนี้จัดที่ อาร์ โฟร์ ซี ข้างๆสามย่านมิตรทาวน์ผมอยู่ทั้งเดือน
อืม
เป็นพระเอกด้วยนะ แต่เขาจะเป็นเรื่องที่แบบจัดเป็น อี พี อี พี ไปครับผมเป็นคล้ายๆกับ festival เป็นเทศกาลปีนี้ครบแล้ว อี พี หนึ่งเดี๋ยวอีกปีหน้าก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งไปติดตามได้ที่ บี ซี เอส ครับผม Hashtag Bangkok Crime Story
อ่าเนี่ย
ก็จะเจอกันเรื่อยๆ
เหตุผลที่คนไม่เชื่อว่าเป็นหมอเพราะว่าอยู่แสดงละครฉ่ำนะ
<laughs> จริงละครฉ่ำ
งานแสดงฉ่ำเป็นหมอที่โดดไปละครเวทีได้ด้วยอ่ะ
จริง
เออ
ละครฉ่ำเวอร์ซึ่งถ้าไม่ถ่ายถ้าไม่ถ่ายซีรีส์ก็จะเอาอยู่ในนี้แหละครับผมก็คือละครเวทีบ้าง
เออ
แล้วก็ซีรีส์ก็จะมี on น่าจะเป็นปีหน้าครับผมก็
อืม
Eye Contact The Series ครับ
อ่า
เพียงสบตาครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากเรื่องนี้วันนี้เรามาบวงสรวงเรื่องนี้เลย
เอ
The Tutor ครับพี่วันมาสอนวันนี้ก็ฝากติด
อ
Hashtag บวงสรวงพี่วันมาสอนด้วยครับ
เออเลิศนะงานเยอะนะ
เอ้ยสักหน่อยเถอะนานๆทีสักหน่อยเถอะ
เออโอเค
แหม
ก็ปีนี้ก็ต้องปังนะคะ
ครับผมขอบคุณครับผม